สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมือใหม่สะสมทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูแบงค์ยี่สิบนะครับ รัชกาลที่สิบนะครับเป็นแบบโพลิเมอร์นะครับ ว่า วันนี้ผมมี ข้อคิดนะครับหรือว่าแนวทางการสะสมดีๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือว่าแบงค์นะครับ หมวดที่เราจะแนะนำให้เก็บสะสมกันนะครับหรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะเก็บสะสมนะครับแต่ว่าการเริ่มต้นของการพิมพ์ก็คือจะเป็นหมวดที่ศูนย์ เอก นะครับ มีหลายคนนะครับถามผมมาว่า ของเขาอ่ะศูนย์ เอ เหมือนกันแต่ไม่ใช่กอไก่นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับศูนย์ เอ และเป็นพอพานนะครับ นะครับ เขาก็ถามว่าอันนี้ได้เป็นแบงค์ที่ หมวดพิเศษพิมพ์ผิดอะไรหรือเปล่าก็คือว่าจะบอกไปเลยว่าไม่ใช่นะครับผมก็อันนี้จะเป็นหมวดที่เขาพิมพ์ขึ้นมาปกตินะครับแต่ว่า เขาใช้พิมพ์เพื่อ เป็นปรับเสริมพิเศษขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ จากแบงค์ยี่สิบโพลิเมอร์นะครับเมื่อปีที่แล้วได้ มีการพิมพ์มาเนี่ยก็ออกมาให้ประชาชนแรกก็ตั้งแต่เดือน มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตอนนี้ก็ออกมาได้กันหลากหลายหมวดแล้วนะครับ ซึ่งในหมวด ศูนย์ เอ ก เนี่ยจะเป็นหมวดแรกของการพิมพ์นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เอ พอพานนี่ก็จะเป็นหมวดแรกของการพิมพ์ในหมวดเสริมนะครับ บางคน นะครับไปเจอตอนนี้ก็จะมี ไล่ไปเรื่อยๆก็จะเป็น ศูนย์ บี ขอไข่แล้วนะครับ จาก A กก็เป็น B ขอไข่นะครับ แล้วก็มาที่ C คอควายนะครับ D งองูนะครับ ถ้าเพื่อน สังเกตเห็นนะครับ แบงค์ใบนี้ผมจะไม่ได้ใส่ซองพลาสติกแบบนี้นะครับเพราะว่า แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วถ้าเราสังเกตนะครับ จะเห็นว่ามีรอยยับ ไหมครับ มีรอยยับอยู่ เนื่องด้วยผมอะยังหา หมวดนี้นะครับหมวด ศูนย์ ดี งองูเนี่ยที่เป็นแบบยังไม่ผ่านใช้งานนะครับ ยังไม่ผ่านใช้งานก็คือ อ่า ยู เอ็น ซี นะครับ ยังหาไม่ได้ก็เลยต้องเก็บแบบนี้ก่อนเพื่อที่จะให้ครบทุกหมวดนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บให้ครบทุกหมวดตัวอักษร ซึ่ง ถ้า เพื่อนๆบางคนนะครับ ยกแบงค์ส่องดู ตรงนี้นะครับ ตรงลายน้ำที่เป็นพุ่มข้าวบินตรงนี้ จะเห็นว่ามีเลขยี่สิบอยู่ ซึ่ง มันจะมีอยู่ สองแบบที่ สองรุ่นนะครับ ที่มีกับไม่มีนั่นก็คือรุ่นนี้ ศูนย์ เอ ก ถ้าเรา ส่องนะครับ เราจะเห็นว่ามีเลขยี่สิบอยู่อันนี้ผมเอานิ้วไปไว้ด้านหลัง จะเห็นอย่างชัด แต่ถ้าเป็นหมวด ศูนย์ บี ขอไข่ เอามือไปลองจะไม่เห็น แต่ว่าถ้าเราแบบลักษณะพลิกเอียงเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นตัวเลขยี่สิบอยู่ บางคนก็ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นแบงค์ที่ พิมพ์ผิดหรืออะไรนะครับเพียงแต่ว่าการพิมพ์ของแบงค์เนี่ยมีพิมพ์ด้วยกันจากสองแหล่งนะครับ หมวด ศูนย์ เอ ก นะครับจนถึงหมวด เก้า เอ ก เนี่ยจะพิมพ์จากต่างประเทศ ส่วนหมวด ศูนย์ เอ พอนี่ก็ พิมพ์ในไทยนะครับ ที่พิมพ์จากต่างประเทศจะมีหมวด ศูนย์ เอ ก ถึง เก้า เอ ก แล้วก็หมวด ศูนย์ เอส พอนะครับหมวด ศูนย์ เอส พออีกตัวหนึ่งนะครับที่พิมพ์จากต่างประเทศ ส่วนหมวดที่พิมพ์จากไทยก็คือจะเป็นหมวด ศูนย์ บี นะครับ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ บี เนี่ย ส่วนหมวดพิเศษ S ก็คือจะเป็น หนึ่ง เอส นะครับที่พิมพ์ที่ประเทศไทย เดี๋ยว ไปไหนแล้วอ่ะ เรามาไล่กันต่อว่าตอนนี้พิมพ์ถึงหมวดอะไรแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นหมวด ศูนย์ อี จอจาน อันนี้จะเป็น ศูนย์ เอฟ ชอชิงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หมวด ศูนย์ จี ต่อเต่า การพิมพ์นะครับแบงค์ยี่สิบโพลิเมอร์เนี่ย มีการพิมพ์ออกมาหมุนเวียนตอนนี้ค่อนข้างน้อยเพราะว่า ด้วยตัวแบงค์ที่มีความทนทานเลยทำให้มีการพิมพ์ออกมาไม่ได้จำนวนมากเหมือนตอนที่เป็นแบงค์กระดาษ ก็เลยตอนช่วงนี้ถ้าเราจะหาแบงค์ที่เป็น ยู เอ็น ซี เนี่ยใหม่ๆที่แบบว่ายังไม่ผ่านการใช้งานยังไม่มีรอยยับย่นเนี่ยก็จะหาค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าต่อไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะหายากขึ้นนะครับเพราะว่าแบงค์เขาก็จะพิมพ์ออกมาน้อยแล้วก็เพราะว่าแบงค์มีความทนทาน เพราะฉะนั้นแบงค์ใหม่ๆเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ นี่นะครับนี่คือหมวด ศูนย์ เอส ที่ผมบอกนะครับ ศูนย์ เอส พอ จะเห็นสังเกตว่ามีตัวเลขยี่สิบจะโปร่งใสอยู่นะ และวันนี้ นอกจาก เรื่องของ หมวด ว่าตอนนี้หมวดตัวอักษรพิมพ์ไปถึงไหนแล้วนะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือแบงค์ที่ผมไปแลกมาเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจะเห็นนะครับว่าตัวเลขเนี่ยมีแค่สองตัวเลขนะครับก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับในตัวเลขที่กำกับ แบงค์เนี่ย ไหมครับ ถ้าไม่ใช่นักสะสมก็อาจจะ คิดว่า ปกติธรรมดาไม่มีอะไรแต่ว่า ในชุดนี้นะครับในแบงค์ชุดนี้ มีราคาซื้อขายนะครับ สำหรับนักสะสมเนี่ย เพราะว่าตัวเลขชุดนี้ เราจะเรียกกันว่าตัวเลขดิจิตอลนะครับ ดิจิทัลนะครับดิจิทัลหรือว่า binary นั่นเองนะครับ มีตัวเลขทั้งหมดแปดตัวมีศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองเอาไป ใส่แทนค่านะครับ ผมได้ลองเอาไปใส่แทนค่า binary เนี่ย ตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยผมเอาไปใส่แทนค่าดูมันจะออกมาเท่ากับตัวอักษรตัว E พอดีเลยนะครับ ใบนี้จะแทนด้วยตัว E ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของตัว F ตัวนี้จะเป็นค่าของตัว G นะครับ เลขลักษณะแบบนี้นักสะสมก็จะเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าลักษณะของตัวเลขเราเรียกว่าเลขที่ตัวเลขค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ว่าราคาซื้อขายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายจะตกลงกันด้วยนะครับสำหรับชุดนี้ผมไม่ได้ขายนะครับผมไปแลกมาแล้วเป็น โชคดีมากเลยที่ได้มานะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมแลกแล้วได้เลขสวยขนาดนี้นะครับก็เลยมาทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆที่ไปแลกแบงค์ นะครับหรือว่าใครที่แบงค์ผ่านมือเนี่ยให้สังเกตดูนะครับว่าแบงค์ตัวเลขบนแบงค์เนี่ยมีความสวยงามไหมบางทีอ่ะถ้าอาจจะเป็นเลขเก้าเรียงกันถึงหกตัวเนี่ย ก็จะมีราคาซื้อขายนะครับหรือว่าจะเป็นเลขตัวอื่นก็ได้แต่ว่าเรียงกันหลายๆตัวนะครับอาจจะเป็นหนึ่งเรียงกันมาถึงหกตัวแล้วก็ตัวสุดท้ายอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับนี่ก็จะมีราคาซื้อขายนะครับ สำหรับใครที่เป็นนักสะสมนะครับ มือใหม่ หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่ที่อยากจะ ได้ข้อมูลการเก็บสะสมนะครับว่าตอนนี้แบงค์ ในประเทศไทยเนี่ยมีกี่รุ่นกี่แบบประวัติความเป็นมานะครับแต่ละรุ่นแต่ละแบบเนื้อหาข้อมูลมีกี่หมวดมีกี่ลายเซ็น หนังสือเล่มนี้นะครับ เหมาะมากสำหรับนักสะสมนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็แอดไลน์คิดดีซีเข้ามา สั่งซื้อกันได้นะครับผมก็มีจำหน่ายให้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ มาฝากข้อมูลกันไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ